สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ TNN Wealth Live นะคะเจาะลึกกลยุทธ์การลงทุนทุกสินทรัพย์ไปพร้อมกับกูรูชั้นนำของประเทศค่ะสำหรับวันนี้เจาะลึกกันที่ตลาดหุ้นไทยนะคะ ติดตามอัปเดต SET Index ได้ในช่วงของ Wealth Recap ค่ะ เปิดตลาดมาในแดนลบนะคะสำหรับตัวของ SET Index ไทยค่ะ ปิดตลาดไปในภาคเช้าลบไป 4.77 จุด ปิดไปที่ 1,271.80 จุด volume เบาบางมากๆนะคะ 16,000 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ ส่วน MAI เองก็บวกสวนขึ้นมาได้ 0.72 จุดนะคะ ปิดไปที่ 215.29 จุด volume 162 ล้านบาท ไปดูกันที่ 5 อันดับหลักทรัพย์นะคะ KTB บวกมา 1 บาทนะคะ28 บาท 75 สตางค์ KBank บวกมา 2 บาท ปิดที่ 191 บาท แบงก์กรุงเทพนะคะ บวกมา 2 บาท ปิดที่ 161 บาท 50 สตางค์ SCB บวกมาบาท 50 สตางค์ ปิดที่ 132 บาท ปตท.บวก 2.25 สตางค์นะคะ ปิดที่ 31 บาท 50 สตางค์ หุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์เขียวยกแผงค่ะนะคะ ช่วงปลายปีแบบนี้บางคนก็ซื้อปันผลเอาปันผลนะคะ บางคนก็ซื้อเพื่อจัดพอร์ตการลงทุนนะคะ ภาพรวมของโอกาสในการลงทุนในตลาดหุ้นไทยในช่วงโค้งสุดท้ายของปีโอกาสอยู่ที่หุ้น กลุ่มไหนตัวไหนเป็นพิเศษไหมนะคะ ในแง่ของกลยุทธ์จะต้องลงทุนเพื่อรับปันผลหรือจะหวัง capital gain กับตลาดหุ้นไทยได้ดี จะปรับพอร์ตยังไงกันดีนะคะ เดี๋ยวไปพูดคุยกับผู้รู้ค่ะ ติดตามได้ในช่วงของ Wealth Talk ค่ะ ช่วงนี้ได้รับเกียรติจากทางด้านของคุณก๊อฟณรงค์เดช จันทรไพศาลจากบริษัทหลักทรัพย์เอราค่ะ คุณก๊อฟสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ สวัสดีน้องทุนทุกท่านด้วยครับ
ค่ะ คุณก๊อฟคะสำหรับในเดือนสุดท้ายของปีนี้นะคะโอกาสที่เราจะเห็นหุ้นไทยฟื้นทะยานขึ้นไปปิดสวยๆเลยนะคะมีโอกาสมากขนาดไหนรวมไปถึงปัจจัยอะไรที่ต้องจับตาเป็นพิเศษบ้างคะ
ครับเราอาจจะไม่ได้คิดว่าตัวของตลาดหุ้นไทยในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยมันจะมีภาพของการที่แบบจะเร่งตัวขึ้นไปแบบ สวยอะไรมากเท่าไหร่นักนะถ้าเราพิจารณาจากในแง่ของตัว
ค่ะ
valuation ที่ณปัจจุบันเองเนี่ยมันค่อนข้างมีความตึงตัวในระดับหนึ่งนะครับในแง่ของการเติบโตของเศรษฐกิจไทยในปีหน้าซึ่งโตต่ำที่สุดในภูมิภาคนะครับ เรียกว่ามันก็เป็นปัจจัยที่มันค่อนข้างที่จะกดดันตัวของ SET Index ในระดับหนึ่งซึ่งทำให้โอกาสในการที่เซ็ตมันจะขยับขึ้นไปเปิด upside เยอะๆเนี่ยมันจะมีค่อนข้างน้อยนะครับ SET Index ผมเชื่อว่ามันก็คงจะเล่นกันไปในกลุ่มที่มันเป็นกลุ่มสำคัญนะครับก็จะมี3ตัวก็แบงค์นะครับที่ผลประกอบการมีความแข็งแกร่งนะฮะแล้วก็ไตรมาส 4 เองก็ยังมีโอกาสในการแข็งแกร่งอีก บวกกับในช่วงของช่วงนี้ก็จะมีมาตรการในเรื่องของการเยียวยาน้ำท่วมมาตรการในการสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจหลังจากที่เราโดนเรื่องน้ำท่วมไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยซึ่งก็เรื่องดีที่ว่ามันก็สามารถที่จะคลี่คลายได้ไหวแต่สิ่งที่เราคาดหวังก็คือว่าณปัจจุบันเองเนี่ยนะครับ รัฐคงอาจจะเห็นการออกมาตรการซึ่งน่าจะเป็นมาตรการที่ไม่ทำให้ NPL ของแบงก์มันปึ๊บขึ้นมาอีกรอบหนึ่งซึ่งมันก็อาจจะส่งผลทำให้ตัวแบงก์เนี่ยวันนี้เราก็จะเห็นเลยว่า พวก KBank นะครับ BBL เองก็เร่งตัวขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่อีกครั้งฉะนั้นเม็ดเงินเองเนี่ยมันก็น่าจะยังอยู่ในกลุ่มเหล่านี้แหละนะครับที่พยายามที่ดึงขึ้นไปแต่ความเสี่ยงของ index หลักเนี่ยผมมองว่าเดือนนี้มันไปอยู่ที่ตัวของ Delta เป็นส่วนใหญ่เนื่องด้วยว่าณปัจจุบันเนี่ย Delta เองเนี่ยเรียกว่าราคาค่อนข้างสูงแล้วก็ Market Cap อยู่ในแบบค่อนข้างเยอะมากๆนะครับถ้าเซ็ต50เนี่ยอยู่ที่ระดับเกิน 10% อยู่แล้วก็คือประมาณ 15-20% เลยในขณะที่เซ็ต100ก็อยู่ประมาณ
ค่ะ
10-15% นะครับฉะนั้นเนี่ยโอกาสในการที่จะเห็นกองทุนเนี่ยมีการปรับน้ำหนักมาเพื่อที่จะ rebalance นะครับเอาตัวเดลต้าออกนะฮะก่อนที่มันจะต้อง เรียกว่าต้องแจงนะฮะเพราะว่ามันจะตัวเซ็ตบ้านเราเนี่ยมันจะถูก cap เอาไว้นะฮะตัวแต่ละหุ้นแต่ละตัวเองเนี่ยมันต้องไม่เกิน 10% ฉะนั้นเนี่ยเวลาตัวของกองทุน ETF ต่างๆปรับน้ำหนักเนี่ยเดลต้ามันมีโอกาสเหมือนกันที่มันจะต้องลงมาพักซึ่งมันจะถ่วงตลาดได้ในระดับหนึ่งฉะนั้น SET Index โดยรวมเนี่ยมันน่าจะเป็นภาพของการที่ออกด้านข้างแล้วก็เดือนนี้อาจจะเห็นภาพของการผันผวนที่ค่อนข้างแรงนะครับแต่ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือการที่เม็ดเงินมันไหลออกมาจากเดลต้าเนี่ยมันก็อาจจะไปหากลุ่มอื่นนะครับที่เรียกว่า มีความปลอดภัยมากกว่านะครับตัว Market Cap เนี่ยอยู่ในระดับที่มันน้อยกว่าเกณฑ์เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างหุ้นแบบพวกของ ค้าปลีกที่มันลงมาลึกแล้วนะครับแล้วมันก็อาจจะไม่ได้มีdownside อะไรเยอะแต่ด้วยความที่มันก็ยังติดประเด็นหลายๆของเขาแล้วก็การใช้จ่ายภายในมันยังเรียกว่ามันยังค่อนข้างตึงตัวเนี่ยมันก็เลยอาจจะทำให้ เม็ดเงินก็ไหลเข้าไปในช่วงสั้น ก็เป็นการเขาเรียกว่า
ค่ะ
rebound ขึ้นมาในช่วงเดือนนี้ ถ้ามองว่าโอเค มองอย่างหนึ่งก็คือตลาดไม่ไปไหนหรอก เพราะว่าเม็ดเงินเนี่ยมันไม่ได้เข้ามาเยอะ ถ้าเราดูในแง่ของแบบ flow เองเราจะเห็นได้ชัดเลยว่า flow ของนักลงทุนต่างชาติเนี่ย มันยังเป็นภาพของการที่ไหลออกต่อเนื่องนะครับ เนี่ยก็คือยอดสะสมมามันติดลบต่อเนื่องเลยนะครับ แล้วก็การไหลเข้าก็น้อยมาก ก็คือเข้าวัน2วัน แล้วก็สุดท้ายไหลออกอยู่ดี แล้วก็เน้นเป็นฝั่งในการที่ฝั่งขายมากกว่า ฉะนั้นโดยภาพรวมเองเนี่ยมันก็เรียกว่าแอบยังไม่ค่อยน่าสนใจ เม็ดเงินในภาพสถาบันเองก็ยังเป็นภาพของการแบบขายสุทธิต่อเนื่องอะไรประมาณนั้น ฉะนั้นโดยรวมเองมันเป็นเม็ดเงินก้อนเก่า มันก็จะเป็นการ เรียกว่า rotation ของมันไปเรื่อยนะ ออกจากเดลต้าอาจจะไปเข้าพวกค้าปลีกอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไปเข้าตัวสื่อสาร แต่สุดท้ายเดี๋ยวมันก็ต้องวนกลับเข้าไปหาเดลต้าใหม่นะครับ หรือแบงก์เองขึ้นมาระดับหนึ่งโดน take เสร็จก็จะเวียนอยู่ในกลุ่มแค่นี้ ส่วนกลุ่มอื่นก็อาจจะไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม คือฉะนั้นการเล่นตัวของตลาดหุ้นไทยเองมันจะเล่นค่อนข้างยาก จับจังหวะ timing ให้ดีนะครับ แล้วก็วนเวียนอยู่ไม่กี่กลุ่มแค่นี้แหละนะครับ ตัวแบงก์ตัวสื่อสารนะครับตัวเดลต้าอยู่แค่นี้ แต่ว่าเดือนนี้อาจจะมีความเสี่ยงเรื่องเดลต้าค่อนข้างสูงหน่อย อาจจะต้องระมัดระวัง ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเกิดในช่วงประมาณกลางเดือนนี้นะฮะ เพราะว่ามันอาจจะเริ่มการเห็นการทำ
ค่ะ
window dressing การ rebalance port มากขึ้นในช่วงประมาณใกล้ๆจะสิ้นปีก็คือประมาณช่วงกลางเดือนนะครับสัปดาห์ที่
ค่ะ
3 สัปดาห์ที่ 4 อันนี้ก็อาจจะเห็นความผันผวนที่ค่อนข้างสูงขึ้น ในขณะที่ปริมาณการซื้อขายเนี่ยปกติแล้วในช่วงเดือนนี้มันลดลงอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันจะอาจจะสร้างความผันผวนที่เพิ่มขึ้นได้ ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ครับ
ค่ะน่าจะมีความผันผวนแบบในเชิงทิศทางไหนอะคะแล้วก็มีกรอบเท่าไหร่คะขออนุญาตดูนิดนึง
คิดว่ายังมองเหมือนเดิมว่าคือ SET Index เนี่ยโอกาสณปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่าคงไม่ได้หลุดโซนบริเวณ 1230 ได้ง่ายๆนะครับเราก็จะเห็นว่ามันลงมาข้างล่างนี้
ค่ะ
1250 มันพยายามจะยืนไหวแล้วมันก็ดีดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่า upside ด้านบนยังมองเหมือนเดิมว่าจริงๆเนี่ยระยะในการเหวี่ยงมันก็ขึ้นไปได้ถึง 1320 นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเองผมว่าโซนตรงเนี้ยนะครับ 1280 จะเป็นแนวต้านแรกถ้าเอาเทคนิคเนี่ย1280 เป็นแนวต้านแรก ฉะนั้นตรงนี้ในช่วงสัปดาห์ 2 สัปดาห์นี้คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณแค่1250 ถึง 1280 ยังไม่น่าจะขยับขึ้นไปไหนได้ไกลนะครับ ยกเว้นว่ามีปัจจัยอื่นที่อาจจะเข้ามากระทบอะไรประมาณนั้น แต่โดยรวมก็คิดว่าไม่น่ามีอะไรมากนะครับ ถ้าเราไม่ได้มีตัวมาตรการในการออกกระตุ้นเศรษฐกิจหรือมีการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างใหญ่ที่ออกมาเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นเนี่ยน่าจะไม่ไปไหนนะอยู่ตรงนี้แหละนะครับเหวี่ยงออกด้านข้างมันไปครับ downside ไม่ได้เยอะแต่
ค่ะ
upside ก็ไม่เยอะเหมือนกันครับ
ค่ะแนวโน้มเรื่องของดอกเบี้ยทั้งเฟดแล้วก็บ้านเราเองนะคะทางบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าประเมินว่าน่าจะออกมารูปแบบไหนจะมีเอฟเฟกต์ยังไงกับเซ็ตไหมคะ
ตัวของดอกเบี้ยเฟดเนี่ยเราคิดว่าการประชุม FOMC วันที่ 90 นี้เนี่ยยังไงก็ตามน่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับ อีก 0.25% แต่ประเด็นคือณปัจจุบันเนี่ยตลาดรับรู้ไปในระดับหนึ่งแล้ว ถ้าเราดูตัว CME Fed Watch 2 ณ ปัจจุบันเนี่ยตลาดคาดการณ์ไปเลยว่าประมาณ 87% เนี่ยคือคิดว่าเฟดลดอัตราดอกเบี้ยแน่ๆ แต่ key สำคัญก็คือว่าต้องดูซิว่านะครับตัว dot plot ที่ออกมาจะเป็นยังไงบ้างนะครับคุณโจพาเวลจะมีการส่งสัญญาณในการที่จะ ถึงโอกาสในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงของปีหน้าอย่างไรไอเนี้ยก็จะเป็น key ที่ค่อนข้างเราเรียกว่ามีความสำคัญมากกว่าในช่วงของการประชุมเฟดนี้เลย ถ้าคุณโจพาเวลส่งสัญญาณที่ค่อนข้างโอเคนะฮะ dovish มากขึ้นเลยว่าน่าจะต้องปรับลดต่อนะในช่วงของไม่ว่าจะเป็นเดือนมกรานะครับ เดือนมีนาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมที่ค่อนข้างดี คือปรับลดต่อเลยในไตรมาสที่1เนี่ยนะครับจากเดิมที่เราจะเห็นเลยว่าเมื่อวานนี้ตัวเลข ISM นะครับเรื่องของPMI ภาคบริการเนี่ยออกมาไอภาคผลิตเนี่ยออกมาเนี่ยเรียกว่ายังติดลบต่อเนื่องก็คือต่ำกว่าระดับ 50 เนี่ยฉะนั้นเนี่ยมันเริ่มเห็นสัญญาณแล้วว่าตลาดแรงงานไม่ดีนะครับตัวของภาคการผลิตก็ไม่ได้ฟื้นตัวขึ้นมาได้เลย ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะส่งสัญญาณเพิ่มเติมว่าไตรมาสหนึ่งก็น่าจะต้องมีโอกาสในการลดอีก อันนี้มันจะเห็น flow ที่อาจจะเข้ามาทั้งโลกแหละนะครับไม่ได้แค่ตลาดหุ้นไทยอย่างเดียว อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าส่งสัญญาณไม่ส่งสัญญาณมากเรามัดระวังนะเรียกว่าแรง sell on fact เพราะว่ารับเรื่องนี้เล่นเรื่องนี้กันไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแต่ flow จริงๆแล้วถ้าเราเห็นได้ชัดว่าจริงๆในช่วงนี้มันก็ไม่ได้ไหลเข้าหุ้นไทยอยู่ดีนะฮะมันก็ไหลมาค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับในขณะอีกการหนึ่งก็คือปัจจัยเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของกนง.ที่จะมีการประชุมในเดือนนี้ เราก็คิดว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงเหมือนกันที่จะลดอัตราดอกเบี้ย ซึ่งถามว่าหนุนตัวไหนก็หนุนพวก real sector ทั้งหมดก็โดยรวมถือว่าดี แต่คิดว่าโอกาสในการที่กนง.จะลดอัตราดอกเบี้ย ต่อเนี่ยมันค่อนข้างน้อย ปัจจุบันเราอยู่ในอัตราดอกเบี้ยใน rate ที่ค่อนข้างต่ำมากนะครับเราอยู่ที่ 1.5% คือมันไม่ได้สูงมาก คืออย่างเฟดณปัจจุบันเนี่ยอยู่ 4% นะครับโอกาสในการลดปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยยังมีค่อนข้างสูง แต่เราเนี่ยอยู่ประมาณโซน 1.5% เนี่ยนะครับเราคิดว่าตัวของกนง.เองเขาก็อยากที่จะเก็บกระสุนเอาไว้ ฉะนั้นการปรับลดดอกเบี้ยประมาณแค่ครั้งนะครับครั้งหนึ่งแล้วก็โอกาสในการลดอีกเนี่ยมันน้อยมากๆในปีหน้าคืออย่างมากสุด สมมุติว่าลดเดือนธันวานี้อีก 0.25% นะครับณปัจจุบันก็อาจจะเหลือในปีหน้าแค่ครั้งหรือ 2 ครั้ง คือดอกเบี้ยผมเชื่อว่าโอกาสในการที่มันจะต่ำ 1%มันมีน้อยมากๆสำหรับตัวเศรษฐกิจไทย เพราะว่าด้วยความที่ 1 เศรษฐกิจเรามัน เรียกว่ามันไม่ได้ตกลงมา คือมันก็ยังอยู่ทรงตัวในระดับนี้เนี่ยนะครับ 2-3% บวกลบแถบๆนี้ ฉะนั้น คิดว่าคงไม่ได้ส่งผลกระทบต่อหุ้นไทยอย่างมีนัยยะเท่าไหร่นะครับแต่อาจจะต้องดูสัญญาณว่าที่กนง.เขาส่งมาเนี่ยเขามีความเป็นห่วงเรื่องเศรษฐกิจไทยมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็เขาพิจารณาว่าปีหน้าเศรษฐกิจไทยมันจะโตอย่างไรถ้าเกิดว่ากนง.เขาเห็นว่าเศรษฐกิจไทยปีหน้าเนี่ยจริงๆก็ยังดูแล้วมีความแข็งแกร่งนะฮะแล้วก็อาจจะยังเห็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นได้จากหลายๆปัจจัยอันเนี้ยก็จะเป็นภาพรวมที่ดีแต่ผมคิดว่าโดยรวมคงยังไม่มีนะเนื่องด้วยว่าเราอาจจะต้องเผชิญในเรื่องของการเลือกตั้งอีกทีนึงนะครับในช่วงปีหน้าว่าสุดท้ายการเมืองของเรามันจะเป็นยังไงบ้างนะถ้าการเมืองของเราในช่วงของปีหน้าเองเนี่ยมันมีเสถียรภาพมากขึ้นนะมันชัดเจนอันนี้มันก็จะเป็นภาพที่ทำให้นักลงทุนต่างชาติอาจจะมีความเชื่อมั่นมากขึ้นแต่ณปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่านักลงทุนต่างชาติเองรวมทั้งนักลงทุนไทยเองก็ยังไม่ได้มีความมั่นใจกับเรื่องของการเมืองเท่าไหร่ว่าสุดท้ายแล้วใครจะได้เป็นรัฐบาลนะครับเราก็จะมีการออกนโยบายเศรษฐกิจอย่างไรหรือว่ามีการปรับโครงสร้างทางพื้นฐานของเศรษฐกิจไทยอย่างไรฉะนั้นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยใน เดือนธันวาคมนี้ของกนง.เองจริงๆคิดว่าไม่น่าจะมีผลมีนัยยะนะครับต่อตัวของตลาดหุ้นไทยมากเท่าไหร่นักนะครับก็อาจจะเป็นแค่เซนิเมนต์เชิงบวกบางๆจางๆแล้วกันในช่วงของสัปดาห์2สัปดาห์นี้ครับ
ค่ะ หุ้นที่พอจะห่อข้ามปีมีแนะนำไหมคะ
ยังตัวเดิมนะฮะหุ้นที่เราชอบอยู่ก็ยังเป็น AOT นะครับที่คิดว่าก็ยังสามารถที่จะถือได้นะครับแล้วก็ห่อได้ถ้าเป็นหุ้นไทยนะถ้าเป็นหุ้นไทยที่ต่างก็จะเป็นหุ้นไทยนะโดยรวมเราก็ยังมองว่าไปต่างประเทศอาจจะดีกว่าหุ้นจีนหุ้นอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยยังสามารถที่จะซื้อได้ที่เป็น
ค่ะ
tech เนี่ยนะครับแล้วก็ run ขึ้นไปเลยถึงปีหน้าแต่หุ้นไทยเนี่ยเราก็จะมีหุ้นใน universe เราน้อยมากนะครับตัวหนึ่งก็จะมีตัวของAOT นะครับที่คิดว่าปีหน้าเองก็น่าจะยังเป็นภาพของการ perform จากผลประกอบการที่มันยังเป็นภาพของการฟื้นตัวขึ้นนะครับ True นะฮะ การ turnaround ของเขาที่มันกลับมานะครับก็คิดว่าปีหน้าเองก็ยังเป็นตัวที่น่าจะสามารถ perform ได้ตัวนี้ก็หาจังหวะในการลงมาทยอยเก็บอย่างเงี้ยก็ยังค่อนข้างที่จะโอเคตัวหลักๆเราถ้าเป็นหุ้นไทยก็จะมีแค่ประมาณ2ตัวนี้นะครับแต่ตัวอื่นก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับก็เล่นเป็นรอบๆไปนะครับแบงก์นี่ก็ค่อนข้างที่จะมีความตึงตัวแล้วก็อาจจะต้อง รอดูไปก่อนนะครับตรงนี้ก็โฮอย่างเดียวสำหรับตัวของแบงก์นะครับแต่ว่า ไม่ได้เป็นการซื้อเพิ่มแต่อย่างใดแล้วสำหรับหุ้นในกลุ่มธนาคาร
ค่ะมาต่อกันที่ทองคำนิดนึงนะคะมีโอกาสทำไฮในช่วงเดือนนี้ไหมคะ
ทองคำขึ้นมาเร็วกว่าที่เราคาดไว้เยอะนะครับถ้าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราคุยกันว่าน่าจะขึ้นมา test high เดิมตรงนี้ก็คือโซนเวน4245ซึ่งเมื่อวานนี้ขึ้นมาแล้วแล้วก็ณปัจจุบันน่ะจากการที่เฟดเนี่ยนะครับเนี่ยถ้าเราดูภาพนี้ก็คือว่าโอกาสเนี่ยของการปรับลดดอกเบี้ยตอนนี้เนี่ยตลาด bet ไปค่อนข้างเยอะแล้ว 87% เนี่ยฉะนั้นตรงนี้มันเลยทำให้การขึ้นของทองคำมันมีความจำกัดแล้วก็มีโอกาสพอสมควรที่ผมเชื่อว่าวัน2วันนี้ทองคำจะมีการย่อตัวลงมาอีกครั้งนะอาจจะลงมาตรงโซนเวน1460นะ1หรือ 1,000 หรือ 4,100 นะครับฉะนั้นตรงนี้ก็รอเป็นเน้นว่ารอย่อนะฮะแล้วก็ค่อยเก็บค่อยเข้านะครับตามแนวรับว่ามันมีความแข็งแรงมากน้อยแค่ไหน ส่วนสำหรับคนที่จะมีอยู่แล้วจะปิดสถานะคือขายทำกำไรไปก่อนระยะสั้น ก็ได้นะครับ แล้วก็รอมาย่อแล้วก็ซื้ออีกทีหนึ่ง ส่วนโอกาสในการที่จะขึ้นมา high เดิมตรงนี้ หรือทำ all time high นะครับ ตรงโซนบริเวณ 4375 บวกลบแถบนั้นเนี่ย ผมว่ารอดูเรื่องเฟดดีกว่านะฮะ ก็รอดูก่อนว่าจะออกมาเป็นทิศทางไหน ถ้าเป็นสัญญาณที่อย่างที่ผมเรียนไปว่าโอเคนะฮะ เฟดมีแนวโน้มในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยต่อในช่วงของปีหน้านะครับ ตั้งแต่ไตรมาส 1เลย อันเนี้ยมีโอกาสเหมือนกันที่ หลังจากการประชุมเฟดเสร็จแล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่ามันลงมาก่อนที่มันจะไม่ได้ขึ้นไปค้างเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาเลยที่ด้านบน แต่ถ้ายังไม่เป็นแบบนั้นเนี่ยก็อาจจะยังไม่ใช่ เดี๋ยวอาจจะต้องติดตามกันต่อในช่วงสัปดาห์หน้าอีกทีว่าเป็นยังไง ก็แนะนำว่าทองคำดูหน้างานไปก่อนครับ แต่ตอนนี้ก็คือต้องเป็นจังหวะในการย่อตัวครับ
ค่ะ นะคะ ก็มอนิเตอร์กันต่อเนื่องนะคะ ผันผวนสูงนะคะ ขอบิตคอยนิดนึงนะคะ บิตคอยนี่จบรอบใหญ่หรือยังนะคะ โอกาสกลับขึ้นไปที่แสนเหรียญนี่ยังพอมีหวังไหมคะ
ตอนนี้ ตัวของ Bitcoin เนี่ยนะครับเรียบร้อยแล้วนะฮะใช้คำว่าจบรอบแล้วนะครับ confirmation เรียบร้อยนะครับสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันว่านะฮะว่าBitcoin เองติดตามดูด้วยนะครับสิ้นเดือนนี้ถ้าดีดกลับขึ้นไปเหนือแสนไม่ได้โอกาสในการจบรอบมีสูงนะครับซึ่งก็แปลว่าเขาจะต้องใช้ระยะเวลาในการพักฐานค่อนข้างนานนะ MACD ตัดสัญญาณลงมาชัดเจนนะครับราคายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นไม่ได้สำหรับ time frame มันฉะนั้นตรงนี้เองมีโอกาสในการลงมาค่อนข้างเยอะนะครับมีโอกาสในการเหวี่ยงลงมาสูงแต่อาจจะมีจังหวะในการ rebound บ้างในระยะสั้นซึ่งเป็นแค่ระยะสั้นก็คือเป็น time frame day ที่ดึงตัวขึ้นมาการดีดตัวขึ้นมาตรงนี้เป็นโอกาสในการขายนะครับแนวต้านอยู่ตรงไหนบ้าง 92,000 กับ 100,000 ตรงนี้ก็คือใครมี position อยู่ก็คือขึ้นไปก็ short against port นะครับหรือว่าขึ้นไปใครจะเล่นสถานะฝั่ง short เริ่มมีความได้เปรียบมากขึ้นแล้วนั้นก็รอเด้ง short นะครับโอกาสในการกลับไปถึงแสนไหมผมเชื่อว่าไม่ถึงแต่ว่าเกือบจะถึงคือขั้นไปแบบแตะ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 ปุ๊บแล้วก็มีโอกาสในการเหวี่ยงลงอยู่ดีฉะนั้นก็เน้นเป็นว่าเด้งนะครับแล้วก็ short นะครับหรือเด้งปุ๊บลด position ฮะ short against port ก็ได้ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณคุณก๊อฟมากๆเลยนะคะ ที่อัปเดตกลยุทธ์ให้กับเราในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับ
คุณก๊อฟณรงค์เดชจันทรไพศาลจากบริษัทหลักทรัพย์เอรานะคะกำหนดกลยุทธ์หุ้นนะคะ แล้วเลือกหุ้นเพื่อที่เราจะลงทุนในช่วงเดือนสุดท้ายของปี รวมไปถึงการถือหุ้นข้ามปีก็สามารถยังลงทุนได้นะคะ ภาพรวมของตลาดมีความผันผวนนะคะ ตัวของทองคำอาจจะต้องมอนิเตอร์กันอีกสักนิดหนึ่งรอดูผลการประชุม FOMC นะคะ ในขณะที่ทิศทางของ Bitcoin คุณก๊อฟมองว่าน่าจะจบรอบการขึ้นรอบใหญ่แล้วนะคะ นี่คือภาพรวมของทุกสินทรัพย์ที่เกาะติดในวันนี้ค่ะ ทุกท่านสามารถที่จะติดตามข่าวสารด้านเศรษฐกิจและการลงทุนกับเรา TNNWEALTH ได้ทุกแพลตฟอร์มนะคะสำหรับวันนี้ธนวัฒน์ประชนและทีมงานสวัสดีค่ะ
เปิดมุมมองด้านเศรษฐกิจและการลงทุนที่เร็ว ลึก รอบด้านกับ TNN Wealth เจาะลึกกระแสการลงทุนรอบวัน ไม่พลาดทุกการลงทุน พร้อมปรับกลยุทธ์ไปกับนักวิเคราะห์ชั้นนำของประเทศ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ ติดตามไปกับเรา TNN Wealth